ลุงจะทำอะไร นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของลุงเลยนะ
ก้อนสุดท้ายของลุงนี่แหละ ผมชอบ เอาไหม
ไม่ได้เดี๋ยวลุงไปเลยนะ
โอ้ย โอ้ยลุงปล่อยสิลุง ถ้าให้เงินตั้งแต่แรก ลุงก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
ลุงว่าล่ะลุงขอเงินคืนเถอะ อย่าเงินลุงเลยนะลุงขอ ลุงขอเอาเงินลุงไปเลยนะ ลุงเอาเงินลุงไปเลย
เอ้าบุ๋ม
พี่โทนี่ คิดว่าไปไหนที่แท้ก็มานั่งเล่นตรงนี้นี่เอง
แล้วบุ๋มมีอะไรเหรอ
บุ๋มว่าจะพาพี่โทนี่ไปสมัครงานอะพอดีร้านอาหารแถวเนี้ยเขารับสมัครงานอยู่
โอ้พี่ไม่ไปหรอกบุ๋มพี่ไม่ชอบทำงานเป็นลูกจ้างของใครอ่ะพี่ชอบอยู่แบบเนี้ย
อ้าว ถ้าพี่ไม่ทำงานพี่จะหาเงินที่ไหนอะมาจุนเจือครอบครัว
นี่บุ๋ม พี่อยู่แบบเนี้ยพี่ก็ไม่เคยขอเงินบุ๋มมาใช้สักบาท พี่มีวิธีของพี่แหละ
วิธีอะไรอะคะ
เดี๋ยวบุ๋มก็รู้เอง เดี๋ยวเย็นเนี้ย พี่จะหาเงินมาให้บุ๋มให้ดู พี่ไปละ
เอ้าลุงมาขายผักเหรอครับ
ครับขายผักจ้ะ
แล้วลุงขายยังไง
ขายกำละ10 บาทจ้ะผักใหม่ๆสดๆเลยลุงเพิ่งเก็บมา
อ๋อ ครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นหน้าลุงเลยลุงเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
เปล่าจ้ะลุงเพิ่งมาจากต่างจังหวัดวันนี้มาขายวันแรกเลยจ้ะ
ครับผมงั้นผมเอา2 กรัมก็แล้วกันครับนี่ครับ เท่าไหร่ครับลุง
20 บาทจ้ะ
20 บาท เนี่ยผมให้100ไม่ต้องทอนนะลุง
มันเยอะไปไหมหนู
ไม่เป็นไรครับช่วยๆกัน
ขอบคุณหนูมากนะ
ครับผม สู้ๆนะ ไปแล้ว
โชคดีนะให้เจริญเจริญลูก
ครับผม ครับ
คนแถวนี้ใจดีเนาะ
นี่ลุง ผักขายยังไงอ่ะ
กำละ10 บาทจ้า
กำ10 บาท
จ้า
แล้ว2 กำเท่าไหร่
20จ้ะ
โอ้ลุง20ขายแพงไปเปล่า
ไม่แพงหรอกจ้า
ผักก็เหี่ยวเหี่ยวเหมือนหน้าลุงเลยเนี่ย แล้วลุงอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ไม่มีจ้ะ มีแต่ผัก
ก็ผมอยากกินเตี๋ยวว่ะ แล้วลูกชิ้นอ่ะ
ก็ไม่มีจ้ะ
นี่ถามอะไรก็ไม่มีไม่มี ลุงรู้ไหม แถวเนี้ยใครคุม
ไม่รู้จ้ะ
แล้วลุงรู้หรือเปล่าว่าพ่อผมเป็นใคร
ตกลงหนุ่มไม่รู้จักพ่อตัวเองเหรอจ๊ะ
นี่กวนตีนเหรอ ถ้าผมบอกไปเดี๋ยวลุงจะหนาว
อ้าว พ่อหนุ่มทำงานโรงน้ำแข็งเหรอจ๊ะ
นี่กวนตีนไม่เลิกเดี๋ยวครับ เอางี้ ผมไม่ได้มาซื้อผักลุงหรอกแต่ผมจะมาขอ
ขอไม่ได้หรอกจ้ะของซื้อของขาย
ผมไม่ได้ขอผักลุง แต่ผมขอเงินแล้วกัน
หนุ่มจะทำอะไร นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของลุงเลยนะ
ก้อนสุดท้ายของลุงนี่แหละผมชอบ เอาไหม
ไม่ได้เดี๋ยวลุงไปเลยนะ
โอ้ย โอ้ยลุง ปล่อยสิลุง เลย ถ้าให้เงินตั้งแต่แรก ลุงก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
ลุงว่าล่ะลุงขอเงินคืนเถอะ เดี๋ยวเงินลุงเลยนะลุงขอ ลุงขอเอาเงินลุงไปเลยนะ ลุงเอาเงินลุงไปเลย ลุงขอ
ยุ่งนะลุง
ใหม่นะ เอ้า
บุ๋ม
พี่โทนี่ ไหนบอกว่าไปทำงาน ทำไมกลับมาไวจังคะ
อ๋อพี่ไปแป๊บเดียวพี่ก็ได้เงินแล้ว นี่
โห งานอะไรคะพี่โทนี่ หนูไปด้วยได้ไหมอะ
โหไม่ต้องไปหรอก
นะพี่โทนี่ขอไปหน่อยสิโหได้ตังค์ตั้งเยอะเนี่ย
แล้วบุ๋มวิ่งเร็วปะล่ะ
วิ่งเร็วสิ
โอ้พี่ไม่เชื่อหรอกขนาดเดินตามพี่เดินตามไม่ทันเลย
ว่าอีกแล้ว แล้วงานอะไรอ่ะทำไมต้องวิ่งด้วยอ่ะพี่โทนี่
โอ้ยบุ๋มไม่ต้องรู้หรอก แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยลับๆล่อๆ
ลับๆล่อๆที่ไหนล่ะ ว่าจะไปร้านเสริมสวยอ่ะพี่โทนี่ งั้นขอตังค์หน่อยสิ
ไม่ต้องไม่ให้
เอ้าทำไมต้องห่วงด้วยอ่ะ เงินไม่กี่บาทเอง
โอ้เดี๋ยวพี่ไม่พอใช้บุ๋มก็มีของบุ๋มอยู่อีก3 วันก็เงินเดือนออกแล้ว
ก็ได้
ปะกลับบ้านเรา แล้วก็ทำกับข้าวให้พี่กินด้วย
จ้ะ
แล้วก็ซักเสื้อผ้ากางเกงในด้วยนะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วพี่
ปะ เออชนมึงอยู่ไหนเอามาช่วยหน่อยดิเนี่ยมันอยู่ดาดฟ้าเนี่ยดูดิมันขึ้นมา2 คนแล้วเนี่ย เออยิงดิเข้าข้างหลังน่ะ
พี่โทนี่
ยิงเลย
พี่โทนี่หยุดก่อน
อะไรบุ๋มพี่เล่นเกมอยู่
หยุดก่อนสิ
เอออะไรล่ะ
ก็อาต้นอะโทรมาบอกว่าพ่อมาจากต่างจังหวัด ตอนนี้พ่อก็อยู่ที่บ้านอาต้น พี่โทนี่พาไปหาพ่อหน่อยสิ
โอ้ยบุ๋มก็ไปคนเดียวเหอะเนี่ยพี่เล่นเกมกับพวกไอ้ชนอยู่เนี่ย
โหพี่โทนี่อ่ะ ถ้าพี่ไปอ่ะ หนูจะได้แนะนำพี่โทนี่อ่ะให้พ่อได้รู้จักด้วย อีกอย่างบ้านอาต้นก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วย นะ
เออไปก็ได้แต่ว่ารีบไปรีบกลับนะเพราะพี่ต้องไปหาเงินต่อ ช่วงเนี้ยกำลังขาขึ้น และพี่กำลังฟิตด้วย แต่ว่าตอนไปอ่ะระหว่างทางเดี๋ยวพี่แวะคุยโทรศัพท์ไปพวกไอ้ชนก่อนนะ
ได้จ้ะ ไป
ไปเฮ้ยชนไปก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวโทรหา ไปแล้ว
พ่อ สวัสดีจ้า
อ้าวบุ๋ม รู้ได้ไงว่าพ่ออยู่นี่
ทำไมจะไม่รู้อะจ๊ะ พอดีว่าอาต้นอะโทรไปบอกหนูว่าพ่ออยู่ที่บ้านอาต้น หนูก็เลยตามมาที่นี่แหละจ้ะ
แล้วหนูมายังไงพักอยู่ที่ไหนลูกไกลไหม
ไม่ไกลจ้ะพ่อ หนูพักอยู่แถวนี้แหละ ว่าแต่พ่อทำไมไม่อยู่บ้านมาทำงานกรุงเทพทำไม ปกติหนูก็มีเงินเดือนให้พ่อทุกเดือนอยู่แล้ว
พ่อไม่อยากอยู่เฉยๆจ้ะ อยากมาทำงานแบ่งเบาภาระลูกบ้าง
แล้วพ่อทำงานอะไรอะจ๊ะ
พ่อมาสมัครรปภ.จ้ะแต่เขายังไม่รับ พ่อเลยไปรับผักที่สวนมาขาย อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เหรอจ๊ะพ่อ แล้วขายผักของพ่อเนี่ย ขายดีไหมจ๊ะ
ขายไปแรกก็เจอเจ้าถิ่นที่เอาเงินไปละ มันทำร้ายพ่อด้วย ดีแล้วที่พ่อไม่เป็นไรมาก
โห ทำไมวัยรุ่นทุกวันนี้โหดจังเลยอะพ่อ พูดแล้วก็โมโห ดีแล้วที่พ่อไม่เป็นอะไรอะ
ปล่อยมันไปเถอะ ว่าแต่หนูมากับใครล่ะลูก
หนูมากับแฟนจ้ะพ่อ เห็นบอกว่าคุยธุระข้างนอกอะสักพักก็คงมาแหละเอาอย่างนี้ พ่อรอสักครู่นะ เดี๋ยวหนูไปตามให้ <laughs> นั่นไง มาพอดีเลย พี่โทนี่ นี่จ้ะพ่อหนู
สวัสดีครับพ่อ
พี่โทนี่ พี่โทนี่
เออ
เป็นอะไรอะคะ
เปล่าจ้า
พ่อ พ่อ พ่อคะ สองคนนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำหน้าตาตกใจเหมือนเจออะไรมา
ไม่มีอะไรจ้ะ
เออพ่อ พ่อสนใจทำงานกับพี่โทนี่ไหมคะ ทำงานแป๊บเดียวก็ได้เงินแล้ว อีกอย่างพ่อจะได้ไม่ต้องขายผักให้เหนื่อยด้วย แต่ที่สำคัญ งานนี้ต้องวิ่งเร็วด้วยนะพ่อ
บุ๋ม พ่อคงไม่เหมาะกับงานนี้หรอก เพราะพ่อ ปล้นชิงวิ่งราวใครไม่เป็น
มันหมายความว่ายังไงคะพ่อ
ก็วันที่พ่อขายผัก ที่พ่อโดนจี้ ก็ไอคนนี้แหละที่มันมาจี้เอาเงินพ่อ แล้วมันทำร้ายพ่อด้วย
นี่พ่อพูดจริงหรือพูดเล่นคะเนี่ย
พ่อพูดจริง ไม่เชื่อก็ถามมันดูสิ
มันหมายความว่ายังไงคะพี่โทนี่ ที่พ่อพูดทั้งหมดอะ
ใช่บุ๋ม คือพี่ไม่ได้ตั้งใจอะบุ๋ม และอีกอย่าง พี่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อบุ๋มด้วย
ถึงไม่ใช่พ่อบุ๋มหรือคนอื่น พี่ก็ไม่สมควรทำแบบนี้
พี่ขอโทษบุ๋ม พ่อครับ ผมขอโทษนะครับพ่อ เงินทุกบาททุกสตางค์ เดี๋ยวผมคืนให้พ่อนะครับ
ไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อ แล้วเงินนั่นแกเก็บไว้ซะ ถือว่าฉันทำทานไปแล้วกัน ถึงฉันจะเป็นพ่อค้าขายผัก รายได้น้อย แต่ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน จะไปทางไหนก็ไปซะ
บุ๋ม พี่ขอโทษ ให้โอกาสพี่หน่อยนะ แล้วก็ยกโทษให้พี่ด้วย นะบุ๋ม
บุ๋มยกโทษให้พี่โทนี่ก็ได้ค่ะ และบุ๋มให้โอกาสพี่โทนี่ได้เก็บข้าวของออกจากห้องบุ๋ม และต่อจากนี้เราเลิกกัน
บุ๋ม พี่ขอโทษ
แต่ถ้าพี่ไม่ไป บุ๋มจะแจ้งตำรวจ
ก็ได้บุ๋ม
พ่อ พ่อเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนไหม
พ่อไม่เป็นไรมากจ้ะลูก ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน ต่อไปอ่ะ บุ๋มจะคบใคร ดูดีๆนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
เริ่มต้นใหม่จ้ะลูก
จ้ะ